โอ้ my god ข้าอยู่ที่ไหนบอ อืม ไม่เป็นไร ออกมา ว้าว อืม ได้เรียนแมว แมวลอยได้ อืม ลอย เอาแมวหายตัว ว้า แมวลอยได้ ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ อ๋อ โอ้ สวัสดี ฉันชื่อ แตงโม สามเจ็ด โอ้ อืม อืมแครอทแครอท อะ เอาไป ปิด ปิดสิ อย่า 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 อืม โอเค มันอยากไปนอน แต่เราไม่อยากไปนอน นี่นี่ก็ว้าวุ่นเลย รับ รับ ตื่น ตื่น เยี่ยม เลเวลสตาร์แล้ว ได้เวลาไปเที่ยว วู้ แมวแมว ว้าวว้าวว้าว ดู เราจะไปเที่ยวกัน จุดหมายกำแพงเพชรอย่า เอ้ย จุดหมาย โอเคได้การ์ด อืม พิษ กับเงินโอ้ my god การนี้แหละแน่ ชุดไฟแน่ โอ้ โอ้ คนดี โอเค นี่ ชุดมันจะใส่ อืมอืมอืมห้าว ห้าว อะไรนะ โอเค ไม่ โอเค ทำความรู้จักก่อน อะไรนะ วัด อืม อืม อันนี้น่าซื้อดี เอามา เอามาเล่น โอเค ต่อไป แตงโมจะเป็นคนตัดผม จะเป็นพนักงานตัดผม ส่วนผมเบสบอยมาก โอ้ วัด ว้าวแม่จะเป็นไง ตัดตัด ตัด ว้าว โอ้โห อย่า โอเค นี่ฝีมือแตงโมเองโอ้โหใช่เลี้ยว โอ้โห จะหมดแล้ว อย่าพัน โอเค เฮ้ย โอเคเราจะตั้งชื่อมันว่าเออ ตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า หยอก นี่คือหยอก สัตว์ นี่คือหยอก จาด จาดประเทศป๊อปอฟริกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีขี้มูด มา มาคนยา ยา ฮึ อืมมันต้องใช้อ้าวยาน้ำผึ้งกิน ฮะ ยาแม่ยายา อืม หาอะไรเลยเออต่อยต่อยอะอะ โอ้ทำไมเจ้าเนาะ โอ้ยเออเออ นึกว่าจะแข่งกันนะเยอะ เยอะ เยอะ โอ้โห ชิงช้าสวรรค์ว้าวว้าวว้าว บาสเกตบอล บาสเกตป่าบาสเกตป่าบาสเป็นหลา อืมเอ้ยต่อยมวยยะเราจะให้เจ้าเนาะ เป็นนักมวย มวย มวยไทยยะ อะ ต่อไปเราจะให้มันกินพิษ กิน กินชีส ชีส ต่อไปจะไปไหนต่อดี น้ำสูตรพิเศษน้ำดอกไม้ เดิม เออตัวโตอู้ เลเวลสามแล้ว <coughs> เอาขอดูอันนี้ก่อน เกมเหรอ อืมล้อเล่นอ่ะ อ๋อเข้าใจ อ๋อหอง่ายดี ว้าว ต่อไปอัน โอ้เกมนี้ง่ายมาก ว้าว ต่อไป ยาก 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 เฮ้ยสีแดงๆคืออะไรน้ำยาคูณเฮ้ยดีนี่อันนี้ดี
อันนั้นลงไปไหม
ไม่เราแพ้ โอ
เออนั่นแหละ
้
มันไม่มีที่จอดรถอะลงไปไหม ไปเลยก็ได้แล้วก็ไปนั่งเล่นไหมเขา กระเป๋าหนูอะ โต๊ะตังไอ้โทรศัพท์มี
ยากมาก
เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินเอ้ยเอ้ยเสือไปด้วยได้ไง ว่านตั้งใจเรียนแล้วเปิดเบาๆเด้อ
ย่า ย่า นี่คือเจ้าเนาะหล่นลัดแมวผู้หญิงที่ชื่อว่าจอก เป็ดเป็ด มาเก็ตมามาเก็ตมา ได้แปดคูณห้า ว้าว เกมปลาดาว อ๋อเข้าใจ เดี๋ยวจบคลิปไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยมาต่อภาคสอง บ๊ายบายนะ